ราคาต่างกันหลักพันเท่านั้นครับ แถมมี BSI ถึงปี 2026 ทั้งคู่ คุณจะเลือกคันไหนดีระหว่าง BMW 530e G30 หรือว่า BMW 330e G20 530e G30 เน้นเรียบหรู สายนุ่ม ภายในกว้างขวาง นั่งสบาย เหมาะกับครอบครัว เลขไมล์แค่ 61,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ชุดแต่ง M Sport หลังคาซันรูฟประตู Soft Close ภายในสีน้ำตาลสวย ๆ เลยครับ มีแอร์ตอนหลัง ชุดเครื่องเสียง Harman Kardon Wireless Charging ระบบช่วยจอด Parking Assistant 330e G20 เหมาะสำหรับคนรักความสปอร์ต มั่นใจเวลาขับขี่ ภายในเนี่ยอาจจะไม่กว้างเท่ากับ G30 นะครับ เลขไมล์เพียง 72,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ตัวรถสีขาว clean กระจังหน้าตกแต่งเพิ่ม ด้านท้ายก็ดูสปอร์ต เป็นเอกลักษณ์สำหรับ G20 เลยครับคาลิเปอร์เบรก M Sport ฝาท้ายไฟฟ้า ภายในสีน้ำตาลเข้มสภาพใหม่น้องๆ ป้ายแดง หลังคาซันรูฟเครื่องเสียง Harman Kardon เช่นกันนะครับสองคันนี้นะครับ ได้เครื่องยนต์เหมือนกัน 2,000 cc 4 สูบ Twin Power Turbo ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าได้ 252 แรงม้า แถมยังสามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้นะครับสำหรับ BMW 530e M Sport Plug-in Hybrid โฉม G30 นะครับ คันนี้ BBSI ถึง 2026 และ warranty ถึง 2025 ราคาพิเศษเพียง 1,595,000 บาท และคันนี้นะครับ BMW 330e M Sport Plug-in Hybrid โฉม G20 BBSI และ warranty ถึง 2026 เลยนะครับ ราคาดีราคาพิเศษเพียง 1,590,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจทักแอดมินแล้วก็คอมเมนต์มาได้ตรงนี้เลยนะครับผม